สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Happy Face Channel เช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันที่ วัดราชบูรณะนะครับ วัด เก่าแห่งอยุธยา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็น แบบจำลองของวัดนะครับ ในอดีต ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวของวัดแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือวิหารนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ระเบียงคดครับ ตรงนู้นครับที่เห็นไกลๆ จะเป็นระเบียงคด ซึ่งแดดร้อนแต่ว่าก็ลมพัดก็แรงอยู่นะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าตรงนี้ครับ กล้องมันมืดเกินไป นั่นคือองค์พระ ปางประธานนะครับ ก็จะแกะสลักรูปสวยงามเลย นี่จะเป็นส่วนของตัวใจกลางวัดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพระปราง สูงนะครับมาก เดี๋ยวเราจะไปขึ้นพระปรางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นหนึ่งของพระประธานแล้วนะครับ พระปรางประธานแล้วนะครับ ก็ไปกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ของ อีกชั้นของพระปรางประธานแล้วนะครับ ใกล้ถึงบนสุดแล้ว พอมาจากข้างล่างนี่ก็คือ สูงมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ใน องค์พระปรางประธานแล้วครับ มีค้างคาวด้วยครับ นี่คือหน้าพระปรางนะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นว่าสูงมาก นี่ก็จะเป็น บันไดที่กรมศิลป์เขามาขุดนะครับ ของที่อยู่ข้างในก็เอาไปไว้ที่ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาหมดแล้วนะครับ มาครับ ไปเผชิญหน้ากับค้างคาวกัน เหม็นอับมาก นี่คือ รูที่โจรนะครับมาขุดเอาสมบัติไป นี่จะเป็นแผน ต่างๆข้อมูล แล้วก็มีค้างคาว แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่ระทึกที่สุดครับ ลงบันไดไปข้างล่าง นี่ครับก็จะเป็น เศษซากพระพุทธรูปต่างๆนะครับบางองค์ก็ คือไงอะ เหลือแค่ฐาน แล้วนะครับ แล้วก็นี่ เห็นสังเกตไหมครับ เครื่องมือสมัยก่อนมันไม่สามารถตัดให้มันเป็น ไงอะตรงอย่างนี้ได้ และเครื่องเจาะรูครับ คือคนในสมัยใหม่เนี่ย เขาอยากรู้ว่ามันมีทองจริงหรือเปล่า อันนี้ผมสันนิษฐานแล้วนะ แล้วเขาก็เลยเจาะดู นั่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในช่วงตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะที่เขาเอาอิฐไปทำ สร้างเมือง นะ เจดีย์แล้วก็ปางที่เราลงมาบอกเลยว่ามัน horror มาก มันชันไม่ได้ชันอย่างเดียวบางขั้นมันเล็กนิดเดียว ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในโบสถ์ด้านหน้าแล้วนะครับ เครื่องบิน ครับ ก็จะเป็นฐานแล้วก็จะมีพระพุทธรูปต่างๆนะครับในสมัยก่อนอยู่ ก็คือตรงนี้เขาห้ามเราขึ้นนั่นเองครับ ครับ แต่สำหรับวันนี้ทริปวัดราชบูรณะอยุธยา ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ